ถูกติดตามตัว หนีคดี หนีหมายจับ เกิน 6 เดือน จะถูกคัดชื่อเข้าทะเบียนบ้านกลาง และรายการบุคคลจะปรากฏข้อความอยู่ระหว่างการติดตามตัวตามหมายจับ สวัสดีครับพบกับรายการคนทะเบียนและผมปอเป็ด วันนี้มีคำถามจากน้องผู้ชายท่านหนึ่งถามว่า ผมถูกคัดชื่อเข้าทะเบียนบ้านกลาง และมีข้อความระบุว่า อยู่ระหว่างการติดตามตัวตามหมายจับ ทั้งที่ผมไม่เคยก่อคดีมาก่อน จะต้องทำอย่างไรสำหรับท่านใดที่หนีคดี หนีหมายจับ เกิน 6 เดือน จะถูกคัดชื่อเข้าทะเบียนบ้านกลางของสำนักทะเบียนที่มีชื่ออยู่ ตามมาตรา 13 แห่งพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2562 ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2562 และระเบียบสำนักทะเบียนกลางว่าด้วยการจัดทำทะเบียนราษฎร ฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2562 ข้อ 88 โดยกรมการปกครองมีหนังสือที่มท 0309.1/ว162 ลงวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 แจ้งทุกสำนักทะเบียนย้ายบุคคลที่ศาลออกหมายจับ และยังไม่ได้ตัวมาดำเนินการภายใน 180 วัน นับแต่วันที่ออกหมายจับเข้าทะเบียนบ้านกลาง หลังจากสำนักทะเบียนส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้านแล้ว แต่เจ้าบ้านหรือเจ้าของรายการไม่มาดำเนินการภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้ง หากเจ้าบ้านหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือเจ้าของรายการแจ้งว่าบุคคลตามหมายจับของศาลไม่ใช่บุคคลเดียวกับที่มีชื่อ และรายการบุคคลในทะเบียนบ้าน นายทะเบียนจะดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริง พร้อมกับตรวจสอบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง และรวบรวมสำเนาแจ้งสำนักทะเบียนกลาง เพื่อดำเนินการต่อไป โดยหมายเหตุเพิ่มเติมว่าอยู่ระหว่างการโต้แย้ง ต่อมาบุคคลดังกล่าวได้รับการเพิกถอนหมายจับด้วยเหตุการณ์สำคัญผิด นายทะเบียนจะดำเนินการจำหน่ายรายการย้ายเข้าทะเบียนบ้านกลาง และแจ้งสำนักทะเบียนกลางเพื่อปรับปรุงรายการบุคคลกลับเข้าทะเบียนบ้านเดิม หากนายทะเบียนได้รับแจ้งจากเจ้าบ้าน หรือผู้มีส่วนได้เสีย หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า บุคคลตามหมายจับของศาลนั้น ได้เข้ามอบตัว หรือปฏิบัติตามหมายจับแล้ว และถูกเพิกถอนหมายจับ ก่อนหรือหลังย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านกลาง นายทะเบียนจะดำเนินการตรวจสอบพยานหลักฐานว่ามีการปฏิบัติตามหมายจับ และถูกเพิกถอนหมายจับแล้วจริงหรือไม่ หลังจากนั้นจึงดำเนินการแก้ไขสถานะบุคคล จากอยู่ระหว่างการติดตามตัวตามหมายจับ เป็นสถานะปกติสำหรับกรณีของน้องผู้ชายท่านนี้ ถ้าท่านสามารถพิสูจน์ได้ว่าท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องคดีดังกล่าว ก็สามารถแสดงเอกสารหลักฐานให้นายทะเบียนตรวจสอบ และดำเนินการตามระเบียบต่อไป ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับงานทะเบียนราษฎร สามารถสอบถามผมเข้ามาได้ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ